สวัสดีค่ะนักศึกษาสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในบทที่ 1 แนวคิดเกี่ยวกับวิจัยทางการศึกษา ซึ่งวัตถุประสงค์สำคัญในบทนี้นะคะ หลังจากที่เรียนจบในบทที่ 1 แล้ว นักศึกษาจะต้องอธิบายความหมายและความสำคัญของการวิจัยทางการศึกษาได้ 2. นักศึกษาจะต้องจำแนกรูปแบบของการวิจัยทางการศึกษา 3. นักศึกษาจะต้องอธิบายกระบวนการของการวิจัยทางการศึกษา 4. นักศึกษาจะต้องวางแผนการเขียนรายงานการวิจัยทางการศึกษา 5. นักศึกษาจะต้องปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณนักวิจัย และ 6. นักศึกษาจะต้องเห็นความสำคัญของการขอรับรองจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์ และสำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนรู้ในบทนี้ เนื้อหาแรกนะคะ เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับความหมายและความสำคัญของการวิจัยทางการศึกษา และรูปแบบการวิจัยทางการศึกษา เนื้อหาที่ 2 ที่เราจะเรียนรู้ก็คือกระบวนการวิจัย ทางการศึกษา และสุดท้ายเนื้อหาที่ 3 เราจะเรียนเกี่ยวกับจรรยาบรรณนักวิจัย และการขอรับรองการวิจัยในมนุษย์ค่ะ